สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้ณเวทีมวยช่อง7สีนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับช่อง7สีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ มาดูคู่ที่1ศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 สาย A นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสนหรือวอสุขสันต์นะครับนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ซ้อมที่กองทัพภาคที่ 3 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างหรือปอมงคลอินนะครับนักชกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซ้อมที่ค่ายมวยแอดสันป่าตองที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 112 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน โชคพิชิตโชติบางแสนชั่งน้ำหนักได้ 112.4 ลดไป 0.4 นะครับ ส่วนทางด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างนะครับชั่งน้ำหนักได้ 112 เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างนะครับก็เป็นมวยบู๊ดุดันเตะขาต่อยหมัดอาวุธหลากหลายหนักแน่นทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนไม้เรียวท่าแซะยาสัตว์เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ที่วิกหมอชิด ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านใจสิงห์ทอถนัดมวยไทยนะครับในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ที่วิกหมอชิดนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านโชคพิชิตโชติบางแสนนะครับโดยมีเสี่ยโชติบางแสนให้การสนับสนุนครับเต็มที่ครับ สไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง แล้วก็ซ้ายหน้าดีตีนหลังคมไล่แขนมีเข่ายัดไส้แรงอาวุธครบเครื่องครับเข่าในเป็นต่อครับนี่คือสไตล์การชกของด้านโชคพิชิตโชติบางแสนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านโชคพิชิต โชติบางแสนนะครับก็ไปแพ้คะแนนใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ที่วิกหมอชิด ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกจากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ที่วิกหมอชิดนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสนนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสนนะครับผมมองว่าอาวุธหลากหลายกว่าเข่าในเหนียวแน่นกว่ามีเข่ายัดไส้ที่ดีกว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับ คู่ที่ 1 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านโชคพิชิตโชติบางแสนนะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 สาย B นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฉลามเงินสิงห์มาวินหรือสิทธิ์ฉลามขาวหรือลูกคลองตันหรือปอตลาดทัวหรือฉลามขาวมวยไทยนะครับเป็นฝาแฝดกับ ฉลามทองนะครับซึ่งเป็นน้องฉลามทองสิงห์มาวินนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับซ้อมในค่ายมวยสิงห์มาวินอยู่ย่านรามอินทราซอยนวลจันทร์นะครับอยู่กับเสียหนึ่งสิงห์มาวินแล้วก็เทรนเนอร์เข็มแล้วก็เทรนเนอร์มะครับเด่น9 แสนครับเป็นผู้ให้การดูแลและฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับวันนี้เจอทางด้านโลเล็กวอปัญญาไวยนะครับนักชกจากเมืองร้อยเอ็ดซ้อมในค่ายมวยวอปัญญาไวยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับชกกันในพิกัด112 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับชั่งน้ำหนักได้112 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านโลเล็กวอปัญญาไวยนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้112 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีสำหรับสไตล์การชกของทางด้านโลเล็กวอปัญญาไวยนะครับก็เป็นมวยบู๊เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นอาวุธหลากหลายหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโลเล็กวอปัญญาไวยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านโลเล็กวอปัญญาไวยนะครับ ก็ไป แพ้คะแนนก้องเมืองไทยสพงษ์อมรเมื่อที่ 7 มกราคม 2567 ที่วิกหมอชิด แล้วก็มาชนะบายก้องเมืองไทยตกตาช่างไปนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้าน โลเล็กวอปัญญาไวยนะครับเดี๋ยวเราไปดู สไตล์การชกของทางด้านฉลามเงินสิงห์มาวินกันบ้างนะครับ สไตล์การชกของทางด้านฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นมวยสองกาดครับฝีมือครบเครื่อง ครับบูดุดันวงในปั้มตีไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงหน้าเสือสิ่งแวดล้อมดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับก็ไปชนะคะแนนบรรลือศักดิ์อสนิทพันธ์เมื่อที่10 ธันวาคม 266 ที่วิกหมอชิดไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนศิลาชัยสทแมนระยองเมื่อที่7 มกราคม 267 ที่วิกหมอชิดนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านฉลามเงินสิงห์มาวินจัดไปให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่2กันต่อคู่ที่3กันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านปานเทพ VK เขาใหญ่หรือเสมือนเทพปอเพชรศิรินะครับนักชกจากจังหวัดกระบี่ซ้อมในค่ายมวยสิงห์ป่าตองนะครับอยู่กับพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับวันนี้เจอกับทางด้านอัธชัยกีฬาสปอร์ตหรือปอประจันศรีหรือโรงเรียนกีฬาลำปางหรือแมงซอนแว่นโค้งเกียงไกลนะครับนักชกจากจังหวัดพะเยาซ้อมที่ค่ายมวยกองทัพภาคที่3จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด121 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านปานเทพ VK เขาใหญ่นะครับชั่งน้ำหนักได้ 120.8 ขาดไปจุด2นะครับส่วนทางด้านอัธชัยกีฬาสปอร์ตนะครับชั่งน้ำหนักได้ 120.4 ขาดไปจุด6นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านอัธชัยกีฬาสปอร์ตนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับสูงยาวฝีมือครบเครื่องดักถีบดักต่อยดักแทงแล้วก็เป็นมวยที่ หลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านอัธชัยกีฬาสปอร์ตนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านอัธชัยกีฬาสปอร์ตนะครับต้องบอกว่าสดจากขั้วสดจากเต้าก็ว่าได้นะครับ 4-5 ฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับวันนี้จัดไป2ฟอร์มนะครับ2ฟอร์มหลังนะครับไปชนะคะแนนเฟสเอราวันเมื่อที่3 ธันวาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนราชเดช TN มวยไทยยิมนะครับเมื่อที่30 ธันวาคม 266 ที่จังหวัดพะเยานะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านอัธชัยกีราสปอร์ตนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านปานเทพ VK เขาใหญ่กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านปานเทพ VK เขาใหญ่นะครับเป็นมวยสูงยาวนะครับสูง 178 เซนติเมตรก็ว่าได้นะครับเกือบ 180 นะครับ สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บค้ำแทงขวางคอมีเข่ายัดไส้แรงมีฮึดมีโต้ตลอดอาวุธหลากหลายมีทั้งหมัดทั้งศอกครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปานเทพ VK เขาใหญ่นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านปานเทพ VK เขาใหญ่นะครับสองฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็ฝ่ายล่าสุดนะครับไปเสมอกันกับทางด้านลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับ วันนั้นครบยกนี่ทางลูกขวัญเป็นต่อประมาณ 2-3-1 แต่ถ้าว่า กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วชูเสมอนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านปานเทพ VK เขาใหญ่นะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านปานเทพ VK เขาใหญ่นะครับชอบการทำมวยของพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงแล้วฝีมือจะมาเองแล้วเข่ายัดไส้จะมาเองครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านปานเทพ VK เขาใหญ่นะครับจัดไป 5 ดาวนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มหรือวิษณุกลการหรือเพชรมงคลเล็กนะครับนักชกจากจังหวัดลำพูนซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับอยู่กับอาจารย์สงบพุทธพฤกษ์นะครับ ผู้ดูแลการฟิตซ้อมและบำรุงเป็นอย่างดีนะครับวันนี้เจอกันทางด้านยกคีรี TN มวยไทยหรือสอเพชรจำรัดหรือเพชรทวัฒน์พุ่มพันม่วงหรือเขมรน้อยทอทัพเมืองช้างนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวย TN มวยไทยนะครับอยู่กับพี่นกน้อย TN มวยไทย และก็น้องชัมบึนะครับนี่คือ ยกคีรี TN มวยไทยนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 119 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับชั่งน้ำหนักได้ 119 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนทางด้านยกคีรี TN มวยไทยนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้ 119 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านยกคีรี TN มวยไทยนะครับก็เป็นมวยเข่าฟอร์มสดเตะต่อยแรงลูกห่มตีปั้มตีแล้วก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธปลายแรงแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ยกคีรี TN มวยไทยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับ ต้องบอกว่าสดจากขั้วสดจากเต้าเลยนะครับ 6 ฟอร์มหลังนี่ไร้พ่ายนะครับ วันนี้จัดไป 2 ฟอร์มหลังนะครับ ก็ไปชนะคะแนนฤทธิ์นาคาอบจนครพนมเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ที่วิกหมอชิด แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับ ไปชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมนเมื่อที่ 30 ธันวาคม 2566 ที่จังหวัดพะเยานะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้าน ยกคีรี TN มวยไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ เป็นมวยขวานะครับ ฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยแรง ปล้ำในดี จับในขวางหน้าบู๊ดุดัน ศอกแรงอาวุธหลากหลาย เตะขาเจาะยางก็หนักครับ นี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับ ก็ไปแพ้คะแนนเพชรน้องเนย นกเขากม 11 เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2566 ที่วิกหมอชิด แล้วก็ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสน เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2567 ที่วิกหมอชิดนะครับ นี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นคู่เอกนะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ เพราะว่า คู่ต่อสู้หยกคีรี TN มวยไทยนี้ ไม่ชอบมวยสไตล์นี้นะครับ บู๊ดุดัน เตะขาต่อยหมัดแรงวงในไล่แขนเก่ง แล้วก็มีเข่ายัดไส้แรงเหมือนกันครับ ทีต่อทีโดนต่อโดนนะครับ ทำไม่ได้นี่ ผมมองว่าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนี่ดีกว่า ยืนระยะมั่นคงกว่า แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับ คู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ ให้ไปอีก 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ